นายเอกภพ เหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด พานายเกรียงศักดิ์ พี่ชายของนางสาววันวิสา อายุ สามสิบเอ็ด ปี ที่ผูกคอตายเสียชีวิตภายในร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต หลังรู้ความลับเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาของสามีชาวแคนาดา เข้าร้องเรียนกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ช่วยเร่งรัดดำเนินคดี เนื่องจากยังไม่ได้รับความเป็นธรรม และมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตดังกล่าว นายเกรียงศักดิ์เล่าว่าน้องสาวได้มาติดต่อเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าถูกสามีชาวแคนาดาทำร้ายร่างกาย และก่อนหน้านี้ยังเคยถูกบังคับให้เสพวัตถุชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะปกติแล้วน้องสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งหลังเสพน้องสาวบอกว่ารู้สึกแปลกๆก่อนหมดสติ เห็นสามีมีการถ่ายคลิปเอาไว้ และขู่ว่าจะนำคลิปดังกล่าวไปเผยแพร่ในต่างประเทศอีกด้วย หลังจากนั้นพี่ชายเตรียมที่จะลงไปช่วยน้องสาวที่จังหวัดภูเก็ต แต่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันกลับพบว่าน้องสาวผูกคอตายเสียชีวิตแล้ว โดยเจ้าของตึกพบม่านตึงผิดปกติจึงเรียกช่างกุญแจมาไขห้องจนพบศพของน้องสาวภายในร้านทำเล็บ นายเกรียงศักดิ์กล่าวเพิ่มว่าเบื้องต้นผลชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ระบุว่าขาดอากาศหายใจจากการกดทับ ซึ่งตนเองไม่เชื่อว่าน้องจะผูกคอตาย เพราะปกติเป็นคนร่าเริง และมีภาระเลี้ยงลูกสองคนกับดูแลพ่อ เกรงว่าอาจจะมีการจัดฉากหรือถูกกดดัน ที่ทราบมาคือสามีของน้องสาวรู้จักกับนายตำรวจใหญ่ในพื้นที่เยอะ เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม อีกทั้งสามีของน้องสาวยังเคยเสนอเงิน ห้าแสน บาท เพื่อให้ยุติการสืบสวนสอบสวนในคดีทุกอย่าง พร้อมกับให้ลงลายลักษณ์อักษร ซึ่งตนเองและญาติๆไม่รับข้อเสนอดังกล่าว เพราะเหตุใดถึงต้องมาเสนอเงินให้ หากบริสุทธิ์ใจจริงควรปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือในเรื่องดังกล่าว
คือญาติยังเคลือบแคลงสงสัยในประเด็นการเสียชีวิตของน้องนะครับ ก็คือจะประมาณว่าคือก็คือจากที่รู้จักน้องพูดคุยกับน้องมาตลอดก็คือน้องเอ่อน้องมีลูกสาวที่ต้องดูแลสองคนอายุสิบสี่กับสิบสองแล้วก็มีพ่อที่ป่วยแล้วก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูตลอด ตอนนี้ก็คือว่าการเสียชีวิตของน้องเนี่ยเชื่อว่าทางญาติเชื่อว่าไม่เป็นการเสียชีวิตโดยด้วยตนเองอาจจะมีคนทำให้เสียชีวิตก่อนหน้านั้นแล้วก็อาจจะเป็นอีกประเด็นนึงก็คือว่าอาจจะมีใครมากดดันให้น้องกระทำหรือเปล่า ก็คืออยากอยากจะให้คดีนี้มันมันมันโปร่งใสมากที่สุดแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคือทางแลนดี้ทางแฟนฝรั่งเขาเขาขู่น้องบอกว่าเขารู้จักกับนายตำรวจหลายท่านที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตและอำเภอเขตป่าตองที่น้องเสียชีวิต
ด้านนายเอกภพกล่าวว่าเหตุที่พามาพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล เพราะสามีแคนาดารายนี้รู้จักกับตำรวจในพื้นที่เยอะ จึงอยากให้ช่วยในการเร่งรัดคดี และอีกเรื่องคืออยากให้มีการระงับการเดินทางออกนอกประเทศของเขาไว้ก่อน จนกว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนเสร็จสิ้น อย่างไรก็ตาม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่า ได้มีการพูดคุยกับผู้กำกับสืบสวนและผู้กำกับท้องที่ที่เกิดเหตุแล้ว และจะรีบเร่งรัดคดีให้ปรากฏว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนั้นคืออะไร ส่วนเรื่องการระงับการเดินทางนั้น เบื้องต้นสามีแคนาดารายนี้ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา เป็นแค่เพียงผู้ถูกกล่าวหา แต่หากจะเดินทางออกนอกประเทศจะต้องมีการเรียกมาคุยเสียก่อน โดยได้มีการประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมยืนยันจะรีบสรุปคดีนี้ให้เร็วที่สุด